ก็คือเมื่อวานช่วงเช้าเนี่ยทางกสทช.มีการจัด hearing นะครับก็คือเป็นเวทีรับฟังความคิดเห็น ซึ่งอันนี้เป็นรอบที่3และรอบสุดท้ายของการจัด hearing นะครับก็ รอบนี้เนี่ยโฟกัสกลุ่มหรือกลุ่มที่จะเน้น รับฟังความคิดเห็นเป็นหลักคือกลุ่มนักวิชาการ
อือฮึ
การจัด hearing ครั้งนี้ก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ3ชั่วโมงเต็มๆนะครับซึ่งจริงๆบอกว่า ต้องบอกว่ามันแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือเป็นส่วนที่ทางพนักงานของกสทช.เนี่ยเขาเป็นคน present ผลการศึกษาของการควบรวม
อือฮึ
ส่วนที่2จะเป็นส่วนของการที่นักวิชาการที่เข้าร่วมงาน hearing เนี่ยให้ความคิดเห็นของแต่ละคนว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการควบรวมอย่างไรซึ่งส่วนแรกเนี่ยจริงๆต้องยอมรับว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างเป็นลบต่อการควบรวมระหว่าง True กับ DTAC นะครับเพราะว่าสิ่งที่กสทช. present ออกมาเนี่ยคือเขาบอกว่า ถ้าปล่อยให้ควบรวมเนี่ยราคาที่ผู้บริโภคต้องจ่ายพวกโปรมือถือเนี่ยมันจะมีการปรับตัวขึ้น มันมี scenario ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ผมยกตัวอย่างมาบางส่วนที่มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงสุดละกันคือในส่วนที่เขาบอกว่าควบรวมกันแล้ว efficiency gain หรือประสิทธิภาพในการทำธุรกิจมันดีขึ้นเนี่ย 10% เนี่ย ของตัว merge co ระหว่าง True กับ DTAC เนี่ยถ้ามันเป็น efficiency gain 10% มันจะทำให้มีการ ปรับราคาขึ้นเนี่ย 2-9% ในกรณีที่การแข่งขันเนี่ยมันไม่มีการร่วมมือกันระหว่าง
อืม
Merge Co กับ AIS นะครับซึ่งอันนี้คือเป็นกรณีแรกราคาขึ้น 2-9% กรณีที่ 2ราคาจะถูกปรับขึ้น
อ๋อ
12-22% ถ้ามีการร่วมมือกันระดับปานกลางระหว่าง Merge Co กับ AIS
อือฮึ
นะครับแล้วก็ กรณีสุดท้ายถ้ามีการฮั้วกันเลยเนี่ยร่วมมือกันอย่างชัดเจนการแข่งขันแทบจะเป็นสูงเนี่ยผู้บริโภคต้องจ่ายราคาสูงขึ้น 50-71% นะครับก็คือฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่น่าจะควรควบเท่าไหร่นะเพราะเราต้องจ่ายแพงขึ้น
อา
นะครับนอกจากนี้ก็จะมี พูดถึงผลกระทบต่อ GDP ด้วยนะครับว่า
เออ
ถ้าควบรวมแล้วเนี่ย GDP growth บ้านเราเนี่ยอาจจะได้รับผลลบต่อปีเนี่ยประมาณ5 บิปถึง17 บิป นะครับที่จะหายไปในแต่ละปี
โอ้ ไม่ดีกับภาพรวมสิใช่ไหมอืม
นะครับแล้ว ไม่ดีใช่แล้วก็
อืม
สัดส่วนของเงินเฟ้อในแต่ละปีก็อาจจะขึ้นปีหนึ่ง5 ถึง 6 บิป นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ผลลบต่อเศรษฐกิจภาพรวมเพราะฉะนั้นพอฟัง present ของกสทช.จบแล้วเอ๊ะมันเหมือนไม่น่าควบหรือเปล่า แต่พอมาถึง part ที่2ที่เป็นนักวิชาการเนี่ยให้ความคิดเห็นเนี่ย เชียร์ให้ควบ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะกสทชพูดเองฟังดูแล้วแบบเออประชาชนสงสัยจะจนลงจ่ายแพงขึ้น GDP ได้รับผลกระทบนี่คือกสทชพูดเองคราวนี้พอมาฟังนักวิชาการสงสัยโดนฟันเละแน่นอนแต่ปรากฏว่า
ใช่ พูดเอง ปรากฏว่าพลิกล็อก คือกลายเป็นว่าต้องบอกงี้ก่อนว่านักวิชาการที่ให้ความคิดเห็นน่ะเรานับได้ประมาณ27คน27ท่านนะครับเป็น
เออ
นักวิชาการเป็นอาจารย์มหาลัยสาขาต่างๆแต่ตัวเด็ดๆที่ hearing รอบที่2เนี่ยคัดค้านอย่างชัดเจนเนี่ยไม่ได้มาอย่างเช่นทาง TDRI ไม่ได้มา
อ๋อ
แล้วก็ทาง 101 Pub เป็น Economic Think Tank เนี่ยก็ไม่ได้มานะครับก็เป็น2เจ้าใหญ่ที่ค้านอย่างชัดเจนรอบนี้ผมไม่เห็น
อ๋อ
ส่วนที่มาแล้วพูด27เจ้าเนี่ย
อ๋อ
จากทั้งหมด27เนี่ย24เนี่ยเห็นด้วย มีแค่3รายที่คัดค้านกับการควบรวมนะครับซึ่งของคนที่เห็นด้วยสนับสนุนให้เกิดการควบรวมผมว่ามันจะมีธีมที่คล้ายๆกันอยู่3อย่างนะครับ
เอาล่ะสิ อือฮึ
อย่างแรกก็คือบอกว่าถ้า operator ใหญ่ขึ้นเนี่ยการบริการลูกค้าและ Network Quality หรือคุณภาพของโครงข่ายมันควรจะดีขึ้นตามไปด้วยเพราะเงินทุนเขาหนาขึ้น นะครับ
อือฮึอืม
อย่างที่ 2ก็คือถ้า True กับ DTAC แชร์ทรัพยากรกันได้เนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดR&D หรือการค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้มีนวัตกรรมใหม่ๆเป็นผลประโยชน์ต่อผู้บริโภค นะครับอันนั้นก็คือข้อที่2จะเป็นเรื่องนวัตกรรม ข้อที่ 3ก็จะพูดถึงว่า
อือฮึ
เนี่ยไม่เห็นต้องกลัวเรื่องขึ้นราคาหรือการผูกขาดทางการค้าเลยเพราะว่ากสทช.เป็น regulator ที่สามารถออกมาตรการควบคุมได้อยู่แล้วในเรื่องการแข่งขันต่างๆไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องการผูกขาดหรือผลกระทบที่แย่ๆต่อผู้บริโภคก็เลยกลายเป็นว่าใช้3ธีมนี้ในการหนุนการควบรวมนะครับแล้วก็อาจจะมีธีมอื่นๆเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นบอกว่าถ้า
อืม อืม เออ
innovation มันดีขึ้นก็อาจจะทำให้เราต้องพึ่งพิงแอปหรือแพลตฟอร์มจากต่างประเทศน้อยลงอะไรก็แล้วแต่ นะครับโดยสรุปเนี่ยมันก็เลยโทนไปในทางเชียร์ค่อนข้างเยอะแหละครับพี่แดง
โอ้โฮ โอ้โฮถือว่านักวิชาการกลุ่มนี้ก็โลกสวยใช้ได้เลยนะ <chuckles> ใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> แหม
<laughs> ผมก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
อ้าว ช็อกอยู่นะคือเราก็ยังคิดเหมือนกันว่าแหมโดนนักวิชาการฟันเละแน่นอนปรากฏเออกลับเชียร์ให้ควบกับเขาด้วยคราวนี้แล้วในมุมมองของนอร์ทล่ะ
ครับ ใช่ ใช่
คิดว่าสุดท้ายแล้วจะได้ควบไม่ควบไหมแล้วก็ถามอีกนิดหนึ่งเรื่องไทม์ไลน์อะมันจะเป็นจังหวะไหนที่มันจะเคาะไม่เคาะกันอะพวกเราจะได้เตรียมตัวกันถูก
โอเค
อืม
คือผมมองว่าโอกาสควบสูงกว่านะครับโอกาสการควบรวม 80-90% นะครับแล้วยิ่งพอนักวิชาการออกมาเป็นรูปนี้
อือฮึ
มันก็อาจจะทำให้แรงต้านจากสังคมเนี่ยลดน้อยลงไปอีก นะครับก็
อือฮึ
ผมคิดว่าการเตรียมตัวหรือการทำอะไรเนี่ยเขาคงมีการพยายามคุยเพื่อให้มีการควบรวมแบบมีมาตรการควบคุมประกอบผมพูดงี้ดีกว่าคือมันไม่ได้ควบรวมแบบผ่านไปเฉยๆแต่ว่ากสทช.น่าจะมีมาตรการอย่างเช่นก่อนหน้านี้เคยมีข่าวออกมาช่วงเดือนเมษาว่าในช่วง
อือฮึ
3-5 ปีแรกอาจจะบังคับให้ Merge Co เนี่ยรัน2แบรนด์ไปก่อนเป็น True Mobile กับ DTAC ควบคู่กันไปก่อนการแข่งขันมันจะได้เป็น3แบรนด์เหมือนเดิมในช่วงแรกๆหรืออาจจะมีมาตรการประกอบเรื่องการควบคุมราคาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมมองแนวโน้มว่า
อือฮึ
โอกาสค่อนข้างสูงที่จะอนุมัติแบบมีเงื่อนไขพูดงี้ดีกว่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่ช่วยปกป้องผลประโยชน์ของผู้บริโภคได้บ้างนะครับโดยเฉพาะในช่วง 3-5 ปีแรก ซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยตามข่าวที่ออกมาล่าสุดก็คือ
อือฮึ
ช่วง10กรกฎาคมกสทช.น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าจะอนุมัติหรือไม่อย่างไร นะครับแต่ผมมองเผื่อๆหลวมๆคือไทม์ไลน์พวกนี้ มันมี delay กันได้ผมมองว่า เผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยภายในไตรมาส 3น่าจะมีการอนุมัติหรือไม่อนุมัติออกมาครับ แต่ถ้าอันนี้อิงตามข่าวเป๊ะๆเลยคือ10กรกฎาคมครับ
น้าฟังดูแล้วแบบ อาการมันอารมณ์คล้ายๆสมัย CPALL กับ Makro จังเลย เอาได้นะแต่มีเงื่อนไขไว้หน่อยนะอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ ใช่
คุ้นๆนะเออ
<laughs>
อ้าวคราวนี้สุดท้ายในเชิงกลยุทธ์แล้วกันนะครับด้วยความที่ว่าเรื่องของราคาเหมาะสมคำแนะนำอย่างเป็นทางการเรายังกำลังทยอยออกมาเนาะเอาแบบว่าภาพคร่าวๆอะนักลงทุนควรจะปฏิบัติตัวเตรียมตัวยังไงกับเรื่องนี้ดีครับ
ใช่ คือจริงๆถ้าเชื่อเหมือนที่เราเชื่อว่าโอกาสการควบรวมมันค่อนข้างสูง 80-90% เนี่ยผมว่ามันมีโอกาสที่เราจะเทรดจากราคาปัจจุบันขึ้นไปที่ราคา VTO ได้ VTO คือ Voluntary Tender Offer นะครับซึ่ง
อ๋อ
ต้องบอกงี้ก่อนว่า นักลงทุนที่ลงทุนใน True กับ DTAC ปัจจุบันเนี่ย ถ้าถือหุ้นอยู่แล้วเนี่ย แล้วสมมุติในอนาคตกสทช.อนุมัติให้การควบรวมผ่าน เขาจะมีทางเลือกอยู่2ทางนะครับทางแรกก็คือยอม swap หุ้นของตัวเองปัจจุบันเป็นหุ้นใหม่ของ Merge Co แล้วหุ้นใหม่ของ Merge Co มันก็จะเข้ามา list ในตลาดแทนหุ้น True กับ DTAC True กับ DTAC จะโดน delist ไป Merge Co จะ list เข้ามาแทน คนที่ยอมถือต่อก็จะถือเหมือนกับว่าตัวเองยอมแลกหุ้นเป็นหุ้นใหม่ละ นะครับ
อือฮึ
อันนั้นคือทางเลือกแรก swap หุ้นเป็น Merge Co ทางเลือกที่2คือฉันไม่อยากถือหุ้น Merge Co ฉันอยากขายทิ้ง ทางกลุ่ม Telenor และกลุ่ม CP เขามีตั้งเหมือนเป็น JV ขึ้นมารับซื้อหุ้นอยู่ก็คือรับรอ
อือฮึ
Tender Offer อยู่เนี่ยของ DTAC เนี่ยรับที่ราคา 47.76 ของ True รับที่
ครับ อะฮะ
5.09 บาทต่อหุ้น นะครับ5บาท9สตางค์เพราะฉะนั้นถ้าเราดู upside จากตัว ราคาตลาดไปราคา VTO เนี่ยของ True จะมี upside อยู่ประมาณ 14% ของ DTAC จะมี
โอเค
upside อยู่ประมาณ 10% นะครับก็ผมมองว่าเป็น
อะฮะ
gap ที่นักลงทุนสามารถเล่นได้แต่ต้องย้ำนิดนึงว่า VTO เนี่ยหรือ Voluntary Tender Offer จะเกิดก็ต่อเมื่อกสทช.และ เจ้าหนี้ของ True DTAC อนุมัติให้ดีลนี้เกิดอย่างไม่มีการขัดข้องนะครับก็
อืม
คือถ้าดีลมันไม่เกิดเนี่ยราคามันก็คงไม่วิ่งไปถึง VTO แต่ถ้าเรามองว่าดีลเกิดก็เป็นจังหวะดีที่จะเทรดขึ้นไปได้เพราะ
อืม
upside มันก็10กว่าเปอร์เซ็นต์
คือถ้าเกิดว่าเราย้อนไปแล้วเราเชื่อว่า วสุนอร์ทเนี่ยมองถูก 80-90% น่าจะได้ก็แปลว่ากสทช.ก็อาจจะอนุมัติออกมาคราวนี้พอถามย้อนกลับไปฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยอันนี้ welcome อยู่แล้วใช่ไหมอยากให้ผสมพันธุ์กันเร็วๆจะได้มาใช้หนี้ฉัน
ไม่มีใครมีปัญหานะครับเท่าที่อัปเดตกับ
หรือเปล่า
True กับ DTAC มาคือเจ้าหนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
เออเจ้าหนี้คงจะบอกรีบๆทำเถอะจะได้เอาเงินมาคืนฉัน
ครับ <chuckles>
ประมาณนี้นะ ผมว่าเราได้ไอเดียดีมากๆเลยนะเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้ารบกวนมาใหม่นะชอบมากนะขอบคุณมากน้องน็อตแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่แดงสวัสดีครับ